มี โยม มานั่งคุยด้วยนะ นั่งสนทนาธรรมด้วย ช่วงที่อยู่อุบล ปฏิบัติมานานเหมือนกัน เคยแนะนำ ให้ ปฏิบัติ แล้วก็นำไปฝึกฝน พอนำไปฝึกฝนแล้วนี่ก็ มีความ สงสัยขึ้นมา แล้วก็ เห็นความ ที่จิตมันสงบนะ เวลาที่นั่งไปนั่งไปนี่ จิตมันจะเข้าไปในความสงบได้ง่ายมากนะ บางทีดูลมหายใจไปดูกายไปเนี่ย 2-3 ครั้งนะก็เข้าไปในความสงบนะ ในสภาวะหนึ่งที่เกิดตามมาก็คือน้ำลายไหลว่างั้นนะ นั่งแล้วน้ำลายมันชอบไหลยืดออกมานะ อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน สำหรับผู้ปฏิบัติ เวลาที่ไม่ทำอะไรก็ไม่มีอะไรหรอกแต่พอไปเดินไปนั่ง ตั้งท่าตั้งทางที่จะกำหนดมาเนี่ยก็เริ่มไหลออกมาแล้วนะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆมันจะมีช่องว่างอยู่ช่องหนึ่ง ในระหว่างที่จิตมันเริ่ม สงบ กับตัวที่ว่าจิตมันขาดสติ บางทีถ้ามันสงบลงไปด้วยมันขาดสติสัมปชัญญะเนี่ยมันก็ กลายเป็น มันเลยความพอดีเข้าไป จิตมันเลยความพอดีเข้าไป กลายว่ามันไปนอนแช่จมอยู่ เป็น สมาธิหัวตอนะ มันครูบาอาจารย์ชอบเรียก สมาธิหัวตอยังไงก็คือมันมีแต่ความสงบอยู่อย่างนั้นนะ แต่ว่าไม่มีปัญญาอะไร บางทีมันก็กลายเป็น ที่หลบซ่อนคล้ายๆกับว่าเป็นหลุมหลบภัยนะ เป็นอาการที่จิตมัน ชอบเข้าไปหลบซ่อน เข้าไปหลบ ลี้ภัยความทุกข์ต่างๆนั่นแหละเวลาที่มีอะไรมากระทบ เคยเห็นอยู่หลายๆอย่างนี้ เวลาที่นั่งคุยกันเวลาที่ สนทนากันนี่แหละ บางทีมันกับเบอร์มันช็อกมันสตันไปช่วงหนึ่ง คือจิตมันหลบเข้าไปวุบเข้าไป มันไม่อยากที่จะรับรู้นะ มัน เลยรู้เข้าไป จมเข้าไปข้างในอย่างเดียว อันนี้ บางคนบางท่านก็เป็นช่วงๆนะในอาการที่มันน้ำลายไหล เกิดมาให้เกิดความหงุดหงิดในใจ แต่จริงอาการที่มันก็เกิดขึ้นอยู่ ระยะหนึ่งนะ อาการที่น้ำลายมันชอบไหลย้อยออกมา เวลาที่มันจะเป็นมันจะขาด สติไปช่วงหนึ่ง บางทีก็เข้าไป ลึกนั่นแหละเข้าไปหลับ ไหลเข้าไปหลง แล้วทำยังไง ก็ศึกษาเรียนรู้มันไปนะทำอะไรไม่ได้ ถ้ากลัวกังวลตรงนี้บางทีก็ เอาผ้ามาพันคอไว้ อย่างไรก็ให้มันไหลไปอย่างนี้นะ ถ้าเวลาเดิน สมมติว่าถ้าเราเดินอย่างเงี้ยแล้วก็ บางทีก็ไม่ควรกลืนนะ ไปถึงปลายทางจงกรมบางทีก็บ้วนออกเนี่ยแต่บางทีมันก็จะทำให้ เกิดความรำคาญขึ้นมา แต่ถ้ามันไม่ มากไม่นานอย่างนี้ก็กะตั้งใจเอาไว้ว่านะ สัก30นาทีหรือว่า1ชั่วโมงนี่ค่อยจะไปบ้วนก็จะไปบ้วนออกไป ก็ตั้งไว้อย่างนั้น มันจะไหลออกมาเต็ม กระพุ้งแก้มก็ช่างมันเถอะ แต่ว่าถ้าไม่ถึงเวลาเราก็จะไม่กลืนไม่บ้วนออก ก็ตั้งจิตเอาไว้อย่างนี้ ทีนี้พอเวลานั่งเนี่ย เวลานั่งเนี่ยก็ เหมือนกับว่าเราสังเกต นั่งให้มันมั่นคงก่อน จัด ระเบียบร่างกายหรือว่าในปากที่มันจะไหลนี่แหละ ลองดูฟันซุกซี่ให้มัน มิดชิดนะ เอาลิ้น วางไว้ตำแหน่งที่มันพอดีกับเพดาน แล้วก็ตั้งสติให้มันมั่นคงขึ้นมา อันนี้มันจะไหลหรือไม่ไหลก็ช่างมันเลย ก็ปล่อยให้มันทำงานไป แล้วก็คอยเฝ้าสังเกตดูอาการที่มันจะไหลเยิ้มออกมา บางทีมันออกมาที่มุมปาก ทั้งสองข้าง ที่มันไม่เรียงมิดชิดนะ ท่านยังให้วาง อิริยาบถนะวาง ร่างกายจัดระเบียบร่างกายให้มันสมดุลก่อน พอมัน ฟันมันเรียงชิดลิ้นมันวางไว้ตำแหน่งที่เหมาะสม ริมฝีปากไว้ตำแหน่งที่มันดีแล้วเนี่ยมันจะมีความมั่นคงขึ้นมา มันจะมีความมั่นคงขึ้นมา ทีนี้มันจะไหลก็ช่างมันทีนี้ก็ไปสังเกตดู อาการที่รำคาญมัน อาการที่อยากให้มันหาย อาการที่เห็นมันไหลออกมาคือถ้าเราไม่กังวลมันก็หยุดอยู่แค่นั้นนะ หยุดอยู่แค่นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า จิตของเรามันจะเป็นสมาธิด้วยแล้วนี่มันจะไปหยุด ทุกอย่างในร่างกายเลย อย่าว่าแต่น้ำลายไหลเลยบางทีอาการความเจ็บป่วยของร่างกายนี่ก็เหมือนกัน ที่ท่านเรียกว่าเป็นธรรมโอสถนะ เวลาที่มีอาการเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย บางคนบางท่านครูบาอาจารย์ก็แนะนำลูกศิษย์ไม่ให้ ไปสนใจ ที่จะไปเกี่ยวข้องกับ ยากับอะไรนะ ให้เอา ธรรมะนี่แหละเป็นโอสถนะเป็นเครื่องรักษานะ เหมือนอย่างหลวงปู่มั่นนะถ้าเราเคยอ่านประวัติของท่าน ลูกศิษย์ลูกหาบางคนนี่เจ็บป่วยนะ เจ็บป่วยก็มาถามหายา กับท่าน ท่านก็เอ็ดเอา ว่าจะห่วง ร่างกายเนี่ยจะห่วงธรรมะ ท่านก็เอ็ดเอา ไม่ให้กินยาเลย ก็มี แต่ว่าลูกศิษย์บางคนเนี่ย เจ็บป่วยเหมือนกันนะ เจ็บป่วยเหมือนกันก็ฝึกฝนเอาเป็นเอาตายเนี่ย ไม่กินยาเหมือนกัน หลวงปู่ท่านก็ไปเอ็ดเอาเหมือนกันว่าทำไมเป็นคนที่บอกยากเลี้ยงยากอย่างนี้นะ เจ็บป่วยแล้วเนี่ยทำไมไม่รู้จัก หายาอะไรมาขบฉัน อย่างนั้น คือถ้าเราดูปฏิปทาแล้วเราก็จะเกิดความสงสัยนะว่าทำไม ครูบาอาจารย์ถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยบางคนก็บอกให้กินยา บางคนก็ไม่ให้กินยาอย่างนี้ มันแล้วแต่จริตของแต่ละบุคคล อุปทาน ความยึดมั่นของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน บางคนมีจิตใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง บางคนจิตฝึกมาดีแล้วเนี่ยบางคนก็หลงไปตามอารมณ์ ชอบที่จะไปกังวลไปพะวงกับมัน อาการที่มันเจ็บป่วยอาการที่อุปทานมันหลอกเนี่ยท่านก็จะบอกให้ลุยเลย ไม่ต้องไปสนใจคิดนึกถึง ยูกยาอะไรต่างๆ แต่บางคนถ้ามันป่วยจริงๆเนี่ย อาการที่ธาตุขันธ์มันป่วยก็ต้องการ ตัวสนับสนุนต้องการความช่วยเหลือ ต้องการยูกยาที่จะมา รับประทานขบฉันต่างๆท่านก็จะแนะนำให้ไปทานยา ในนี้เราก็สังเกตตัวเองดู เวลาที่มัน เกิดความเจ็บป่วยเวลาที่สภาวะต่างๆมันเกิดจะน้ำลายไหลจะ ปรามาสครูบาอาจารย์จะฟุ้งซ่าน จะปวดอะไรต่างๆก็ตาม บางทีมันมาหลอกนะสังเกตดูนะ มันมาหลอกเรื่องไหนที่ ทำให้จิตใจมันอ่อนแอเนี่ย มันก็จะขึ้นมาหลอกนะ ยิ่งทำให้จิตใจมันไขว้เขวได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะรำลึก ระลึกถึงสภาวะนั้นได้มากเท่านั้น บางทีเราสังเกตดูนะถ้ารู้เท่าทันมันก็ดับไปนะ หนึ่งอาการที่มันอยากจามอยากไออย่างเนี้ย ไปดูต้นตอของมันจริงๆบางทีนั่งสมาธิไปเฉยๆนี่แหละ บางทีก็จามไอขึ้นมาเอากลางที่ระหว่างกำลังนั่งก็ดื้อๆมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ช่วงนั้นปฏิบัติใหม่ๆพรรษาแรกพรรษาสองเนี่ย มันไอนะ ไอจามนะ จนหมอพาไป โรงพยาบาล ไปเอ็กซเรย์ดูปอด เป็นอะไรที่ปอดไหม หมอตีหมอน้อยหมอหวานนี่แหละพาไป พอเอ็กซเรย์ดูแล้วก็ไม่เจออะไร นะ ไปดูแล้วไม่เจออะไร พอกลับมาถึงที่วัดนะกลับมากลางคืน ก็นั่งดูมันกำลังจะนอนลงแล้วล่ะ กำลังนอนลงจากหัวถึงหมอนละ เห็นอาการที่มันปรุงแต่งขึ้นมามันอยากไออยากจามขึ้นมา พอสติไปรู้เท่าทันอาการที่ปรุงแต่งอยากไออยากจามนั้นปรากฏว่ามันดับเอาดื้อๆเลย มันไม่ไอ ไม่จามเลย แปลกเหมือนกัน แล้วอาการนั้นก็หายไปเลยทีนี้โอ้นี่โดนหลอกแล้วนะ พอไปตรวจดูรู้แล้วมันไม่เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเอาละทีนี้ รู้เท่าทัน มันรู้เท่าทันความปรุงแต่งรู้เท่าทันอุปทานนั่นนะ มันก็หายจากโรคเอาดื้อๆขึ้นมาก็มีเหมือนกัน แล้วก็เป็นมันจะเห็นมาให้เรา ศึกษาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อาการที่มันอยากไอเนี่ยเราไปสังเกตดูนะบางที มันจะปรุง ยิบยิบยิบขึ้นมากลางอกเรานี่แหละ มันจะอยากไอมันจะปรุงแต่งจะให้ไอ ปรุงแต่งจะให้เจ็บให้ป่วยให้ได้ แต่ถ้ารู้เท่าทันมันปุ๊บบางทีถ้าเป็นอาการของอุปาทานมันก็ดับไปนะ แต่ถ้าเป็นอาการของโรคจริงๆมันก็ไม่ดับหรอก มันก็จะต้องไอ จะต้องจามจะต้องเจ็บต้องป่วยของมันอยู่ดี อันนี้ถ้าไปเฝ้าสังเกตดูบางทีโรคบางอย่างเนี่ยมันเป็นโรคอุปาทานก็มีนะ โรคความหวาดกลัวโรคความหวาดระแวงต่างๆอย่างเช่นโรคน้ำลายไหลนี่แหละนะ มันเป็นโรคอุปาทานนะ ไม่ใช่อะไรหรอก โรคความปรุงแต่งโรคความปรุงทุกข์ โรคความหวาดกลัวก็ตามบางทีอยู่ห้องคนเดียวอยู่กุฏิคนเดียวมันหวาดระแวงไปหมดเลย กลัว กลัวเหมือนกับว่ามีคนมามองอยู่อย่างนี้ เป็นอาการของมันนะ กลัวอะไรแปลกๆขึ้นมาดื้อๆฝันบางทีนอนก็ฝัน รวมด้วย นอนอยู่ก็เหมือนกับวิ่งหนีผีวิ่งหนี ควายไล่ขวิดวิ่งหนีช้างอะไรอยู่ทั้งคืนอย่างเงี้ย เป็นอาการของสภาวะ ที่มันทำงานของเขาอยู่ ที่เขาเข้าไปเรียนรู้เข้าไป ศึกษา สิ่งเหล่านี้อยู่ เห็นความทุกข์นี้แหละอยู่เรื่อยๆ เห็นความทุกข์ความ ที่โทษของความทุกข์นะ เป็นนิพพิทานะเห็นแต่ความ เบื่อหน่ายอย่างเงี้ยนะ พอเห็นโทษอย่างนี้แล้วมันก็จะเห็นทางที่มันจะสลัดออก เป็นนิสรณะนะเป็นทางที่มันจะสลัด สิ่งเหล่านี้ออกนะ เพราะฉะนั้นนี่ ในการดำเนินชีวิตของคนเรานี่ มันก็ต้องเจอสิ่งเหล่านี้แหละ มีบทมาทดสอบ ในลักษณะของ เทวปุตตมารบ้างนะ เป็นบุคคลบ้างเป็นเรื่องราวบ้างเป็นสตอรี่เป็น สิ่งของอะไรบ้างมาคอยมาทดสอบเรา อันนั้นก็คล้ายๆกันนั่นแหละเรื่องของภายนอกกับภายใน เราก็สังเกตดูมันนะศึกษาเรียนรู้ดูมัน มันจะเจ็บป่วยมันจะ เมื่อยมึนมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม กับคำพูดของบุคคลกับสถานการณ์กับเหตุการณ์อะไรก็ตาม ที่มัน เกิดขึ้นอย่างนี้ ให้เราเฝ้ารู้เฝ้าดูมัน ศึกษาเรียนรู้ ความจริงจากสิ่งภายในนี่แหละ เราไม่ได้ไปดูไปศึกษาสิ่งภายนอกหรอก ศึกษาภายนอกมันก็รู้ไกลรู้กว้าง ศึกษาภายในเนี่ยมันก็รู้แจ้ง รู้สว่างขึ้นมา ถ้าเราดับความทุกข์ดับความปรุงแต่ง ในใจของเราได้มันก็จะสบายละทีนี้ รู้เท่าทันมันละมันจะปรุงแต่งมันจะกลัวมันจะกังวลอะไรก็ตาม พอเลิกคิดเลิกยุ่งกับมันมันก็ไม่ยุ่งกับเรา ถ้าเรายังไปยุ่งกับมันอยู่มันก็หลอกเราได้ มันก็เกิดขึ้นมาให้เราดูบ่อยๆบ่อยๆ เป็นบ่อยๆบ่อยๆอย่างนี้นะ ดังนั้นอย่าให้มันหลอกเราได้นะให้มันหลอกจิตได้ สังเกตเรียนรู้ดูมันนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน